มาดูข้อจอจานนะครับ ข้อจอจานเราควรจะหาเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงไปคือตัวไหนดีครับ
M ตัว MnO
Mn ใช่ไหม
ค่ะ
แมงกานีส1ตัวละ อีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับ
S ซัลเฟอร์
ซัลเฟอร์ใช่ไหมเพราะว่าเราเห็นเลยว่าตัวหนึ่งเป็นธาตุอิสระ ใช่ไหมครับธาตุอิสระมีเลขออกซิเดชันเป็น0ตรงนี้เป็น -2 เพราะฉะนั้นตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่
สอง
คือเพิ่มขึ้น2ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพิ่ม2ใช่ไหมครับอีกตัวหนึ่ง Mn ตรงนี้คือ2บวกใช่ไหมครับส่วนตรงนี้หาได้เท่าไหร่
หาได้
มีใครหาได้แล้วยัง ลองคิดในใจสิ Mn MnO4 ลบ หายังไงตรงนี้เป็น-1ใช่ไหมผลรวมต้องเป็น-1เราหา Mn ใช่ไหมครับออกซิเจนมีกี่ตัว4ตัวคูณ-2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น Mn ตัวเดียวก็คืออะไรครับตรงนี้คือ-8ย้ายไปก็เป็น8 ลบ 1ก็มีค่าเท่ากับ
เจ็ด
บวก7เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือบวก7ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่บวก7กับบวก2ลดลง5ใช่ไหมครับลดลง5เสร็จปุ๊บพอหาได้อย่างนี้แล้วทำไงต่อครับ ทำไงต่อเอ่ย
จุด
ทำให้มันเท่ากันใช่ไหมโดยการคูณตัวเลขเข้าไปใช่ไหมครับ2กับ5แล้วก็ข้างบนนี้ก็ต้องคูณอะไร
5
5ตรงนี้ก็ต้องคูณ
สอง
2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่คูณเข้าไปเราก็โยงตามเส้นเลยถ้าเกิดคูณ2ข้างหน้าเราก็ใส่2ข้างหน้าทั้งคู่ โอเคไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครูจัดการตรงนี้ก่อนคูณ2ข้างหน้าก็จะเป็น 2mnO4 ลบ บวกกับ
ห้า
S2 ลบตรงนี้คูณ5ใช่ไหมก็ต้องเป็น5ใช่ไหมครับ บวกกับ H บวกนะครับไปเป็น Mn 2บวกตรงนี้ต้องใส่เลขอะไรข้างหน้า
ใส่เลขสอง
2ใช่ไหมครับบวกกับน้ำ บวกกับซัลเฟอร์ซัลเฟอร์ต้องใส่เลขอะไรข้างหน้า
ห้า
เลข5โอเค โอเคไหมครับตัวเลขที่เราคูณเข้าไปใส่ข้างหน้าของสารแต่ละตัวด้วย เสร็จปุ๊บมา ไล่ดู จำนวนอะตอมของ ธาตุแต่ละตัว Mn เท่าหรือยัง
Mn
เท่าแล้ว
เท่าแล้วค่ะ
ซัลเฟอร์เท่าแล้ว ใช่ไหมครับอย่างละ5เหลือออกซิเจนกับไฮโดรเจนที่เราต้องปรับใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนเราควรปรับอะไรก่อนดี
ออกซิเจน
ควรปรับออกซิเจนเราควรเอาไฮโดรเจนไว้ท้ายสุดเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นตัวเดี่ยวๆโอเคไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นตัวเดี่ยวๆเนี่ยเราจะเอาตัวเลขคูณเข้าไปเนี่ยมันจะง่ายในตอนสุดท้ายเก็บไว้เป็นตัวสุดท้ายเลย เพราะฉะนั้นมาดูออกซิเจนตอนนี้ออกซิเจนมีเท่าไหร่ครับฝั่งซ้ายมี
สี่ สี่
ดูดีๆครับ
อ๋อมีหก
ดูดีๆ
สอง สองสี่แปด
ตัวเลขที่ข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้าก็เอาไปคูณด้วยใช่ไหมครับ4คูณ2เป็น8ส่วนตรงนี้มีกี่ตัว
มีสองเอ้ยมีหนึ่งตัว
1ตัวเพราะฉะนั้นเราก็ปรับตรงนี้เป็นเลขอะไรครับ
เลข
เลขสี่
แป๊บนึงนะ มีหนึ่งแปด
แปดแปด
8ใช่ไหม
แปด
ใช่ไหมครับ คราวนี้พอปรับเป็น8แล้วออกซิเจนเท่ากันแล้วเหลือไฮโดรเจนฝั่งนี้มีกี่ตัวไฮโดรเจน
มี
ไฮโดรเจนมี
16
16ใช่ไหมครับฝั่งนี้มีอยู่แค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราคูณข้างหน้าก็ต้องเป็นเลขอะไรครับ16โอเคไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อะตอมเท่ากันหมดละแมงกานีสเท่าแล้วออกซิเจนซัลเฟอร์ไฮโดรเจนเท่ากันหมดแล้ว นะครับเสร็จหรือยัง
ดูประจุ
ดูประจุค่ะ
ดูประจุก่อนใช่ไหมครับประจุฝั่งซ้ายเป็นเท่าไหร่ประจุ
-2
ตรงนี้ลบ2คูณ5เป็นลบ
ลบ
10บวกกับ16เพราะฉะนั้นประจุรวมเป็นเท่าไหร่ บวก6ใช่ไหมครับ ตรงนี้ลบ10มาจากไหนลบ2คูณ5เป็นลบ10ตรงนี้บวก 16มาจากไหนมาจากตรงนี้16คูณบวก1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรวมกันตรงนี้เป็นบวก6ฝั่งนี้เป็นเท่าไหร่
ฝั่งนี้เป็นลบ เป็น4บวก
บวก4ทำไมไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อกี้เราลืมคิดตรงนี้ด้วย ใช่ไหม
อ๋อลบ
ต้องคิดให้หมดใช่ไหมครับตรงนี้เป็นเท่าไหร่
ลบหนึ่ง
ลบอีก2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลบ2ลบ10บวก16ก็มีค่าเป็น
ค่ะ ลบสี่
สี่
บวก4สิครับ
บวกสี่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเท่ากันหรือยัง เท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยถือว่าเป็นการดุลที่ถูกต้องแล้ว โอเคไหมครับ
ค่ะ